โอเค เราจะมากินเค้ก นะทุกคน เอ้ย มันผิดด้านไปะเนี่ย นี่มันผิดด้านนี่หว่า โอเค เราจะมากินเค้กร้าน ครีมโอนนะทุกคน ครีมโอนไปติดต่อกันได้เลย แล้วก็อันนี้คือสเปรย์อะไรไม่รู้นะทุกคน เราต้องตอนแรกอะ่ะ เราไปร้านครีมโอนใช่ไหม เราก็ต้องไป บอกเขาว่าขอกิน box set นะ ขอกิน box set นะ เขาก็เลยจะให้แบบมาเป็นกล่องแบบนี้หอมๆได้เลย บอกว่าอยู่ได้เป็นปีเป็นเดือนเป็น หลายวันได้อะ เอาไปแช่แข็งแล้วมันจะอร่อย มันจะเย็น ดูทุกคนหอมมาก เนี่ยทุกคน อันนี้แล้วมันเนื้อมันนุ่มมาก อันนี้คือล้างมือแล้วนะ อันนี้จะเอาไปเป็นตัวด่างเฉยๆ นะ ล้างมือแล้ว เขาจะมีผงอันนี้ให้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาออกมาให้ดูนะทุกคน นี่ หอมหวานเลย ดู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  นุ่มมาก ร้านนี้แบบนุ่มมาก มาติดต่อที่เราได้เลย เราเล่นติดต่อที่ร้านเขาได้เลย เพิ่งไปซื้อมาเลย อย่างนุ่มมาทุกคนดู ดูเดี๋ยวเราจะกินนะ อร่อยนะเนี่ย เฮ้ย ทุกคนดู ผงมันน่าอร่อยมากเลย โอ้ แต่นี่มันนุ่มมากเลยนะทุกคนดู นุ่ม เป็นเค้กที่แบบ หวานหอมอร่อย หอมครีมมาก ไปสั่งซื้อกันได้เลย ร้านเนี้ย เขาจะแถมกล่องมา แบบนี้ ถ้าซื้อแบบอื่น ถ้าไม่ได้ซื้อบล็อกเค้ก นะทุกคน ถ้าซื้อแบบอื่นไม่ได้ซื้อบล็อกเค้กนะ มาเขาจะไม่ได้แถมมาเลย เขาจะใส่แบบว่าใส่ถุงให้ แต่อันเนี้ย เขาใส่กล่องมาอย่างดีเลย เอาไปแช่เย็นได้ เราสามารถพอเรากินเค้กหมดใช่ไหม เราก็จะสามารถเอาใส่ ของอย่างอื่นได้แบบเนี้ย สมมติเราไม่มีเค้กนะทุกคน นี่ สมมติว่าเราไม่มีเค้ก ก็ ใส่ของอื่นๆได้ สมมติว่า แป๊บนึงนะ สมมุติว่าใส่ power bank นะทุกคน ใส่เข้าไป แบบนี้ นะ แล้วก็ปิด เก็บไว้แบบนี้ก็ได้ นะ แต่แนะนำใส่ของอย่างอื่นมากกว่า นะทุกคน เดี๋ยวเอาไปก่อนนะ แล้วก็ นี่คือเค้ก หอมมาก เขาเรียกว่าเค้กอะไรแล้วอ่ะ เค้กบอกว่าเค้กครีมโอน คืออันนี้คือพรีเมียม เอาไหม อันนี้คือพรีเมียมนะทุกคน มันคือพรีเมียม เขาบอกว่ามีแค่ มีแค่150อัน ที่เหลือคือเขาจะไม่ผลิตแล้ว นะ คือแบบเป็นพรีเมียมอะดูดิ เนื้อหอมมาก อันนี้คือเป็นอันดับหนึ่งของร้าน เป็นโปรโมชั่นด้วยนะ เป็นโปรโมชั่น1แถม1นะทุกคน หรือ1แถม1นั่นแหละ บอกว่า แต่ว่ามันถูกมากเลยนะทุกคน แต่ว่า มีนิดเดียวในโลกนะ ดู น่ากินไหม หอมมาก มันเป็นครีมชีสนะ ครีมชีสผสมผงช็อกโกแลต ครีมชีสผสมผงช็อกโกแลต ส่วนถ้ารสอื่นก็มีอีก ก็คือมีรสสตรอเบอรี่ครีม มีรสช็อกโกแลตครีม มีรสกล้วยครีมด้วย มีหลายรสเลย แต่ว่าสำหรับเราชอบรสนี้ ชีสครีม นะ บอกเขาว่าขอดู box set ถ้าไม่มีคนพูดเขาจะไม่บอก มันจะไม่มีในรายการ เราต้องไปบอกเขาว่า box set นะ โอเค บ๊ายบาย ไปก่อนละ